มาอัปเดต กระท้อนนะคะเพื่อนๆที่ยายห่อไว้นะคะ นี่ค่ะ ห่อไว้น่าจะได้กินอยู่เนาะ แต่พวกไม่ได้ห่อก็จะร่วงจ้ะเพื่อนๆจ๋าดู เก็บกองกันไว้นี่ ร่วงหมดเลยค่ะ เสียดายเนาะยายห่อไม่ทัน แต่ซุมห่อนี่รอก่อน ห่อน่าจะได้กินบ้างจ้ะเพื่อนๆจ๋า นี่ ไปห่อไว้บ้าง กระท้อนนี่ต้องห่อค่ะ เพราะว่าต้นสูงอย่าห่อไม่ถึงเพื่อนๆจ๋า <laughs> ไอ้ว่าห่อไม่ถึง ก็คือร่วงทิ้ง เสียดายเนาะจ้ะ อันนี้ยายห่อได้บ้างได้กินบ้างจ้ะ เสียดายเนาะเพื่อนเนาะ ร่วงหมดเลย นี่ค่ะ นี่ซุมห่อถ้าไม่สูงเนี่ยยายก็พอห่อได้ นี่ค่ะก็คงจะได้กินอยู่นะคะ นี่ค่ะ เก็บกองกันไว้ก็ หลายอยู่ ก็ไม่เป็นไร เพราะในเมื่อเราห่อไม่ได้เนาะโน่นต้น สูงหลาย สูงมาก คือ ปีนี้คงจะต้องให้เขามาตัด ให้สัก เหลือประมาณนี้ เขาก็จะ ไม่ค่อยสูงแล้วอันนี้ยายไม่ได้ตัดมาน่าจะ 5-6 ปีแล้วก็ได้แต่เขาจะสูงอย่างเดียว พอไอ้ตัว ที่ไม่สูงก็พอจะห่อได้บ้างนะคะเพื่อนๆค่ะ ต้นเขางามมากเลยปีนี้ เสียดายเนาะเพื่อนๆเนาะ <laughs> เรื่องธรรมชาติ น่าจะสักครึ่งเดือนก็คงจะต้องมาเก็บได้แล้ว นะคะ ดูยายจะเปิดให้ดู ที่ยายห่อไว้เนี่ย ห่อไว้จะทันไหมเนาะหรือว่าจะร่วงอีกเนาะ เพื่อนเนาะ จะกินได้ไหมเนาะไม่แย่ห่อแล้วจะเน่าเนาะเพื่อนเนาะ ได้ไหมล่ะเพื่อนๆแบบเนี้ยตำได้ไหม เออน่าจะพอได้อยู่เนาะ เพราะนี้ห่อทันอยู่จ้ะเพื่อนๆจ้า เออพอสำนีแล้วจ้าเพื่อนๆ ยายมาอัปเดตให้ชม รอบสองรอบแล้วอันนี้ พอตำแล้วแหละเนาะออกเหลืองแล้วเนาะ แต่ไม่เน่า ขอบคุณค่ะที่ชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ